ไม่ได้กลัวแมว อยู่เข้ามาในกล้องเนี่ยมันตกไม่ต้องกลัวมันไม่ทำอะไรหรอกมันหอมดูตัวหอมมาก มินิกทักทายหน่อยเร็ว
วันนี้
นี่
ครับ มีคนอาบน้ำ
นี่สักพักตะปบฟึบ ไม่ทำไม่ดีนะเดี๋ยวมันข่วนหัว
ไม่ควรไม่ควร
อ่ะมิวนิก
มิวนิกรักเฮีย
มิวนิกถือชาลิชี่หน่อยเร็ว
รักเฮีย
มิวนิกถือชาลิชี่หน่อย กล้องนี่เข้ากล้อง
ใครที่ดูไลฟ์ฝากแท็บหน่อยนะคะ แท็บเอง
ลูกชิ้นเข้ากล้องหน่อยเร็วลูกชิ้นมองกล้องเลย ไฮ
อ๋อ
นี่นะครับลูกชิ้นบอกว่าอย่าลืมเก็บคูปองแล้วกดที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับสินค้าของเรามีทั้งชาแล้วก็กาแฟนะครับทุกคนเลยเร็ว
ลูกชิ้นลูกกอนแล้วก็ลูกเกด
ใช่ใช่ใช่ ตอนนี้คนดู1,400 คนนะครับใครที่ดูไลฟ์อยู่นะฮะช่วยกดแชร์ไลฟ์ด้วยนะครับ
จะตั้งใจรักเธอให้ดี จะมีแค่เธอเรื่อยไป รักที่เธอให้มาฉันขอสัญญา ว่าจะรักษามันเอาไว้จะตั้งใจรักเธอให้ดี จะมีแค่เธอเรื่อยไปโอ้ บังเอิญพบเจอแต่การรักเธอ ฉันนั้นจะขอทำมัน ให้ดีที่สุดเลย
จะตั้งใจรักเธอให้ดี จะมีแค่เธอเรื่อยไป รักที่เธอให้มาฉันขอสัญญา ว่าจะรักษามันเอาไว้ ตั้งใจรักเธอให้ดี จะมีแค่เธอเรื่อยไป บังเอิญพบเจอแต่การรักเธอ ฉันนั้นจะขอทำมัน ให้ดีที่สุดเลย